สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนมาฟังการฟันธงสกอร์และผลการแข่งขันของแต่ละลีกแต่ละทีม เริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เกมสัปดาห์นี้น่าจับตามองสุดๆแอสตันวิลล่าพบนิวคาสเซิล ทอล์กสปอร์ตฟันธงและแอสตันวิลล่าจะชนะ 2 ประตูต่อ 0 โดยอิงจากฟอร์มสุดแข็งในบ้านของทีมและความไม่แน่นอนของนิวคาสเซิล Sportsmo วิเคราะห์ว่าเป็นแมตช์ที่สูสี แต่ฟอร์มในบ้านของวิลล่าและการเตรียมทีมของนิวคาสเซิลไม่สู้ดี ส่งผลให้วิลล่าชนะ 2 ประตูต่อ 1 Opta Simulations ชี้ว่ามีโอกาสชนะของวิลล่าสูงถึง 42.6%เทียบกับนิวคาสเซิลที่อยู่ราว 32%และผลเสมอที่ประมาณ 25.4%คาดการณ์สกอร์ที่ดีที่สุดแอสตันวิลล่าชนะนิวคาสเซิล2 ประตูต่อ 1 Spurs พบเบิร์นลีย์ วิลเลียมฮิลมองว่า Spurs เอาชนะได้ 2 ประตูต่อ 0 Live Score ให้ความหวังชัด Spurs ชนะ 2 ประตูต่อ 0 เช่นกัน Squawka มองว่า Spurs น่าจะยิงขาดมากกว่า ด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 คาดการณ์สกอร์ที่ให้ความสมดุล Spurs ชนะ Burnley 2 ประตูต่อ 0 Brighton พบ Fulham วิลเลียมฮิลวิเคราะห์ว่า Brighton จะชนะ 2 ประตูต่อ 1 Squawka ก็ให้ผลเดียวกัน Brighton ชนะ Fulham 2 ประตูต่อ 1 คาดการณ์สกอร์ Brighton ชนะ Fulham 2 ประตูต่อ 1 Sunderland พบ West Ham United วิลเลียมฮิลฟันธงว่าเกมน่าจะจบเสมอ 1 ประตูต่อ 1 Squawka ก็มีความเห็นคล้ายกันเสมอ 1 ประตูต่อ 1 Live Score ให้ Sunderland แพ้ 0 ประตูต่อ 1 คาดการณ์สกอร์ที่เหมาะสม Sunderland เสมอ West Ham United 1 ประตูต่อ 1 Wolverhampton พบ Man City Live Score คาดว่า Man City จะชนะ 3 ประตูต่อ 0 Squawka โดย Midnight ให้สกอร์ 3 ประตูต่อ 1 สำหรับเรือใบ คาดการณ์สกอร์ Wolverhampton แพ้ Man City 0 ประตูต่อ 3 ต่อกันด้วยลาลีกาสเปนวันที่ 16 สิงหาคม 2025 คืนนี้ในลาลีกาเรามี 3 คู่ที่น่าติดตามเริ่มกันที่มายอร์กาเจอกับบาร์เซโลนามายอร์กาจะได้เล่นในบ้าน แต่บาร์เซโลนายังคงเหนือชั้นในเรื่องคุณภาพผู้เล่น โอกาสชนะของมายอร์กาอยู่ที่ประมาณ 20%เสมอ 25%และบาร์เซโลนามีโอกาสชนะสูงถึง 55%คาดการณ์สกอร์น่าจะออกมาเป็น 0 ประตูต่อ 2 ให้กับทีมเยือน ต่อกันที่บาเลนเซียพบเรอัลโซเซียดาด เกมนี้สูสีทั้งคู่โอกาสชนะของบาเลนเซียอยู่ที่ 35%เสมอ 35%และโซเซียดาดชนะ 30%เกมนี้มีแนวโน้มจะเสมอ 1 ประตูต่อ 1 และปิดท้ายด้วยอาลาเบสพบเลบานเต้ เกมระหว่างทีมที่มักมีสกอร์ต่ำและเน้นเกมรับอาลาเบสมีโอกาสชนะ 45%เสมอ 35%และเลบานเต้ชนะ 20%คาดว่าจะเป็นชัยชนะเล็กๆของอาลาเบส 1 ประตูต่อ 0 ตามต่อด้วยลีกเอิงฝรั่งเศสวันที่ 16 สิงหาคม 2025 มี 3 คู่ที่น่าสนใจเริ่มมาที่ลองส์เจอกับโอลิมปิกลียง ลองส์ฟอร์มในบ้านแข็งแกร่ง แต่ลียงมีขุมกำลังที่เหนือกว่าเล็กน้อย โอกาสที่ลองจะชนะอยู่ที่ราวๆ 25%เสมอ 30%และลียงชนะ 45%ใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยต้องรอติดตาม ต่อกันที่โมนาโกพบเลออาฟ เกมนี้ดูเหมือนจะเป็นงานง่ายสำหรับโมนาโกที่เล่นในบ้าน โอกาสชนะของโมนาโกสูงถึง 70%เสมออยู่ที่ 20%และเลอาฟมีโอกาสชนะเพียง 10%เท่านั้น ปิดท้ายคืนนี้ด้วยนีสพบตูลูส เกมสูสีที่บ้านนี้ถือว่ามีความมั่นคงมากกว่าเล็กน้อย โอกาสชนะของนีสอยู่ที่ 50%เสมอ 30%และตูลูสมีโอกาสชนะราว 20%ปิดท้ายด้วยแมตช์ใหญ่ประเดิมฤดูกาลใหม่ของเยอรมันซูเปอร์คัพระหว่างสตุตการ์ดพบบาเยิร์นมิวนิก สตุตการ์ดจะได้เล่นในบ้านแต่ต้องเผชิญหน้ากับบาเยิร์นมิวนิกทีมแชมป์เก่าที่ยังคงมีขุมกำลังเหนือกว่าอย่างชัดเจน โอกาสชนะของสตุตการ์ดอยู่ที่ประมาณ 20%เสมอ 25%และบาเยิร์นมีโอกาสชนะสูงถึง 55%คาดการณ์สกอร์สำหรับเกมนี้บาเยิร์นอาจเอาชนะไปได้ 2-0 แต่สตุตการ์ดก็มีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ได้ หากสามารถใช้ความได้เปรียบในบ้านและแนวรุกที่รวดเร็ว คืนนี้เป็นเกมที่แฟนบอลทุกคนไม่ควรพลาด เพราะเป็นการชนกันระหว่างความมั่นใจของแชมป์เก่า กับความกระหายชัยชนะของเจ้าบ้าน ใครจะเป็นผู้คว้าถ้วยไปครองต้องรอชมกัน นี่คือการฟันธงสกอร์ของแต่ละลีกใหญ่ ๆ และแต่ละทีมที่เตะในวันที่ 16 สิงหา 2025 ครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิเคราะห์สกอร์แม่นๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ